ต้องมองแล้วก็เห็นถึงความสำคัญ
ค่ะ
อยู่ด้วยนะครับ
สุขภาพเป็นเรื่อง
แต่ว่าจริงๆเราก็ต้องขอบคุณเนอะที่พรบฉบับนี้ตอนนี้ผ่านครมไปแล้วต้องขอบคุณผู้ใหญ่
สิบสองค่ะ
อ่ะอายุสิบสองอ่ะจริงๆเหรอ โอ้โห
Little ยังไง Little Miss Thailand
อ่ะอันนี้เป็นมิสนะครับ